สวัสดีครับผมพี่น้องที่มีใจรักในเสียงพิณทุกท่านนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ บทที่ 2 ตอนที่ 4 นะครับ ฝึกหัดพิณเบื้องต้นนะครับ โน้ตลาซอนโดนะครับ โน้ตตัวลานำหนา โน้ตตัวโดใช้นิ้วก้อยกดนะครับ อันนี้เขาต้องหัดเพิ่มขึ้นมานะครับ ครับผมมาเบิ่งโน้ตกันครับ มีโน้ตบ่กี่ตัวครับ บรรทัดที่ 1 ลาซอนบรรทัดที่ 2 ลาโดลา 3 ลาโดซอน 4 ลามีซอนลาตัวบรรทัดที่ 4 นี่เป็นตอนที่ 3 นะครับเขามาซอยกันนะครับ มันจะมีตัวโดตัวนี้นะครับ ที่ใช้นิ้วก้อยกดเขาต้องหัดแนวนิดนึงนะครับ มาเบิ่งการดีดครับ ลูกศรผมสิมีไห้นะครับ ลูกศรผมสิมีไห้ตลอด ดีดขึ้นดีดลงนะครับ ดีดลงดีดขึ้นนะครับ ดีดขึ้นดีดลงดีดลงดีดขึ้นนะครับ บรรทัดที่ 1 ครับ ดีดขึ้นก่อนนะครับ ลาซอนนะครับ ลาซอนนะหันมาทางในมือนิดนึงครับ ลาซอนครับ ดีดขึ้นก่อนครับ ลาดีดขึ้นซอนดีดลง ให้เป็นอย่างนี้นะครับ บรรทัดที่ 2 ลาโดลา นะครับ ดีดขึ้นก่อนนะครับ โดดีดลง เอาใส่นิ้วก้อยสิง่ายนะครับ แต่นิ้วก้อยกับนิ้วนางนะครับ เอานิ้วไหนถนัดเอาตรงนั้นนะครับ วันนี้เขาสิร่วมกัน 1 กับ 2 ให้ได้เป็นทำนองสี่นะครับ ทำไม1 2ให้ได้อย่างสี่นะครับ เวลาหัดก็เป็น ประมาณนี้นะครับ ให้ได้ทำนองคำนี้1 2ได้แล้วครับ 3นะครับ ลาโดซอนนะครับอันนี้ ดีดลงก่อน ดีดขึ้น ดีดลงซอนเป็น ครับ ลาโดนิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยกดนะครับ อย่าลืม ลาโดซอนนะครับ บรรทัด ที่ 4 ลามีซอนลา นี่เป็น ต่อกันทั้งทีนะครับ หัดแยกนะครับ ลาโดซอนลามีซอนลา 3 4ลาโดซอนลามีซอนลา 3 4รอบ ลาโดซอนลามีซอนลา 1 2 1 2ให้ได้ยังสี่นะครับทำนองให้ได้ประมาณผมนะครับเรียนตามผมไปเลย ลาซอนลาโดลา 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 ลาซอลลาโดลา สามสี่ ลาโดซอลลามีซอลลา สามสี่ ลาโดซอลลามีซอลลานิ้วก้อยนะครับต้องหัดนะครับ ลาโดซอลลามีซอลลา ร่วมกันครับ1 2 3 4นะครับ หนึ่งสองสามสี่ลาซอล ลาโดลาลาโดซอลลามีซอลลาอีกรอบหนึ่งครับซาซา ลาซอลลาโดลาลาโดซอลลามีซอลลา หนึ่งสองสามสี่ลาซอลลาโดลาลาโดซอลลามีซอลลา ประมาณนี้นะครับ นำไปฝึกฝนกันนะครับ คลิปต่อไปเป็น ตอนที่5นะครับสิร่วมสายหนึ่งที่เราเรียนมานะครับบทที่1ตอนที่1ที่2ที่3ที่4ร่วมกันนะครับมันก็จะเป็นไล่เตยขวงให้ฟังนะครับครับผมประมาณนี้ครับเริ่มจะเป็นไล่แล้วนะครับฝากไปฝึกกัน